มาฮอดก็มีพัสดุมาเลย ข่อยไปหาหมอมา แถมแถมแถม <laughs> สั่งมาอีกแล้ว กางเกงคาร์โก้เนาะ นี่ทรงเดียวกัน สั่งมาอีกแล้ว แต่คนละสี เนี่ย เพราะว่ามันใส่สบาย ก็เลยสั่งมาอีก กางเกงคาร์โก้นี่ อันเดียวกันนี่ ทรงเดียวกัน แต่คนละสี คนละสีเด้อ เห็นเขาใส่ส่งก็ใส่คนละสี แต่ว่าทรงเดียวกัน มีอยู่สามโต ข่อยสั่งมานะ โตนี้โตที่สาม มันใส่สบายเนาะ ก็เลยสั่งมาอีกเนี่ย โอ้ ถืกคิงคัก โตละ 100 กว่าบาทหนึ่งเนาะ ไผสิบ่สั่ง <laughs> ใส่เท่ ใส่ดูดีบ่ แบบนี้เลยเนี่ย สั่งมาอีกแล้ว เบิ่งผ้า ผ้าก็บ่ต้องรีดเนาะ ใส่อยู่บ้านนอกเฮาสบายคัก ใส่สบาย เรื่องของเรื่องมันใส่สบาย เบาสบาย เอ้า อันรุ่นนี้อีก นี่ข้างใน เบิ่งข้างใน ข้างในมันมีอันนี้พร้อมเลย